สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูฟี่แล้วก็จอยบอย ที่ว่าการกลับมาของจอยบอยในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะเขา มีจิตวิญญาณที่อยู่ในผลปีศาจของลูฟี่ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับจอยบอยแล้วการกลับมาเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวที่น่าแปลกอยู่นะว่าจอยบอย คนที่อยู่ในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็หายไปเนี่ย จู่ๆทำไมเขานั้นถึงกลับมาในช่วงเวลาปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาในอนาคตที่ผ่านมากว่าแปดร้อยปีแล้วนะฮะ และด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุด สุนิชานั้นก็ได้บอกนะว่าตอนนี้จอยบอยได้กลับมาแล้ว และดูเหมือนว่าในปัจจุบันผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยก็ได้ตื่นขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะบังเอิญเกินไปหรือไม่ ที่ในตอนที่พลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้น จอยบอยนั้นก็ได้กลับมาในช่วงเวลานั้น แถมก่อนหน้านี้ห้าผู้เฒ่านั้นยังพูดอีกด้วยนะว่า พลังของผลปีศาจในตำนานผลนั้นไม่ได้ตื่นขึ้นมาหลายร้อยปี และเมื่อเรารวมเรื่องราวพวกนี้เข้าด้วยกันเราก็จะเห็นได้นะว่า การที่ห้าผู้เฒ่านั้นสั่งฆ่าลูฟี่และหลังจากนั้นลูฟี่นี่ก็มีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้น นั่นก็เท่ากับว่าผลปีศาจในตำนานที่ห้าผู้เฒ่านั้นพูดถึงเนี่ย มันก็น่าจะหมายถึงผลปีศาจของลูฟี่ และก็การที่บอกนะว่าผลปีศาจในตำนานนั้นไม่ได้ตื่นขึ้นมาหลายร้อยปีเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะว่าหลายร้อยปี มันจะหมายถึงช่วงเวลาแปดร้อยกว่าปีก่อนหรือไม่ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่จอยบอยนั้นอยู่พอดีนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นการที่ผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่น บวกกับการที่จอยบอยนั้นกลับมาพอดีนั่นก็หมายความว่าการตื่นของผลปีศาจของลูฟี่นั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอย และถ้าหากว่าเราย้อนมองกลับไปในเรื่องวันพีซแล้วก็เห็นนะว่า ผลปีศาจในเรื่องวันพีซเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ที่เมื่อผู้ใช้ตายจิตวิญญาณของผลปีศาจนั้นก็จะไปเกิดใหม่ และเรื่องราวพวกนั้นก็จะเป็นการยืนยันนะว่า ผลปีศาจในเรื่องวันพีซนั้นมีจิตวิญญาณ และยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือการทดลองของเวก้าพัง ที่เขานั้นได้ทำการทดลองให้สิ่งของนั้นกินผลปีศาจเข้าไปเนี่ย บทสรุปจากการทดลองในครั้งนั้นแล้วก็เห็นนะว่า สิ่งของพวกนั้นนั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตและก็มีจิตใจ และนั่นก็หมายความว่าจิตวิญญาณของผลปีศาจมันก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตบนโลกใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ในตอนนี้ผลปีศาจในเรื่องวันพีชเนี่ย มันยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวทุกอย่างออกมาแล้วก็เลยยังไม่รู้นะว่า ผลปีศาจในเรื่องวันพีชนั้นสร้างมาจากอะไร และทำไมผลปีศาจพวกนั้นถึงมีจิตใจและก็มีจิตวิญญาณกันแน่ แต่ว่าการที่เวก้าพังนั้นทดลองเรื่องราวพวกนี้มันก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่ไคโดแล้วก็ลูฟี่กำลังต่อสู้กันโดยที่ลูฟี่เนี่ยก็ได้ใช้ท่าหมัดยางยืดไฮด้าต่อยไคโดแบบไม่ยั้งแต่ว่าไคโดเนี่ยก็กลับพูดคำพูดหนึ่งออกมานะว่าผลยางของลูฟี่เนี่ยมันไม่น่าจะมีความสามารถในการบังคับทิศทางได้ขนาดนี้ มันก็เลยย้อนกลับไปที่เรื่องราวที่บอกนะว่าผลปีศาจมันมีจิตวิญญาณแล้วก็มีเจตจำนงเป็นของมันเอง และการที่สิ่งของนั้นกินผลปีศาจและมีชีวิตขึ้นมาได้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ ที่ผลปีศาจของลูฟี่นั้นจะมีจิตวิญญาณของจอยบอย และเมื่อพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นตื่นขึ้น มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสุนิชานะฮะถึงได้พูดออกมานะว่าตอนนี้จอยบอยได้กลับมาแล้ว และมันก็ยังเป็นสิ่งยืนยันเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจในตำนานที่ห้าผู้เฒ่านั้นพูดถึงและหลังจากนั้นเขานั้นก็สั่งฆ่าลูฟี่เพื่อที่พวกเขานั้นจะป้องกันการกลับมาของจอยบอย และสิ่งที่ยิ่งเป็นการยืนยันนะว่าผลปีศาจของลูฟี่มันมีจิตวิญญาณของจอยบอยอยู่ในนั้นนั่นคือเรื่องราวของพวกแชงที่ไปชิงผลปีศาจมาจากฮงฮูและหลังจากนั้นแชงนั้นก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านฟูชาใช่ไหมฮะจนลูฟี่นั้นได้กินผลปีศาจเข้าไปซึ่งเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันคืออุบัติเหตุที่แชงนั้นไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวในตอนนั้นหลังจากที่กลุ่มโรเจอร์นั้นไปราฟเทลแล้วก็รู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีฉากที่โรเจอร์นั้นกลับมาแล้วก็พูดอะไรบางอย่างกับแชงและหลังจากนั้นแชงนั้นก็ร้องไห้ออกมา และหลังจากนั้นตลอดเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเห็นนะว่าแชงนั้นคอยไปเตือนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหมือนกับว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วนะว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นบ้างผมก็เลยคิดว่าการที่แชงได้ชิงผลปีศาจและก็ไปที่หมู่บ้านฟูชาก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาจะนำผลปีศาจผลนั้นไปให้กับเอสลูกชายของโรเจอร์เพื่อจะให้เอสนั้นเป็นจอยบอยได้กลับมา และยิ่งไปกว่านั้นผลปีศาจในตำนานเนี่ยรัฐบาลโลกนั้นก็ยังเปลี่ยนชื่อของมันอีกด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้เรื่องราวพวกนี้นั้นมีโอกาสมากขึ้นนะฮะว่าการกลับมาของจอยบอยนั้นคือการที่จอยบอยเนี่ยมีจิตวิญญาณที่อยู่ในพลังผลปีศาจและเมื่อผลปีศาจในตำนานนั้นตื่นขึ้นในตอนนั้นนั้นก็จะเป็นการกลับมาของจอยบอยซึ่งก็คือช่วงเวลาที่โคสกิโอเด้งนั้นเคยพูดเอาไว้นั่นเองนะฮะ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าในตอนนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าการกลับมาของจอยบอยในครั้งนี้แล้วก็ไม่รู้นะว่าลูฟี่เนี่ยที่ยิ้มออกมาในตอนล่าสุดเขานั้นคือลูฟี่หรือว่าจอยบอยกันแน่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนที่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ